สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความดังนี้ครับ อีฉันหาข่าวฟังว่าแต่ละคนคิดยังไงกับเรื่องบางเรื่อง เบื่อคอนเทนต์ฟาดฟาด เลยไปเลือกเอาสองช่องของฝ่ายตรงกันข้ามกับชัยพล มานั่งฟังไป เล่นเกมไป มาสะดุดเอาเรื่องทำไมตาชาญเปลี่ยนไป จุดหนึ่งเขาวิเคราะห์ว่าเรื่องผลประโยชน์ เคยมีข่าวว่าชัยพลและสมพร ให้เงินตาชาญยายสมควร สองหมื่น น้าแต่เลยตอบโต้ ด้วยการทำคลิป ถามตรงๆตาชาญบอกได้ สองพัน เองนะ ส่วนยายสมควรบอกไม่เคยได้เงินจากทั้งสองคนเลย อีฉันนี่หลุดขำพรืดใหญ่ นึกในใจว่า บ้าแล้ว ผัวบอกได้ เมียบอกไม่ได้ นี่ถ้าเป็นแอดคมกับไอ้วิหม้อเล็ก สงสัยมีบ้านแตก ถูกเมียจับได้ว่าเอาสองพันไปเปเบอร์ตอง ดีนะ ที่เหตุเกิดที่กกอก ถ้าเป็นแถวชานกรุง คอนโดแอดคม อีฉันว่าเละ งานนี้น่ะ มีกราบตีนเมียอีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ตอนนี้น้องชายยังเปลี่ยนเลย ไปดูคลิปเก่าๆ แซะลุงจัง ถัดมานะครับบอกว่า เริ่มเรื่องที่กกอกมาจบที่แอดคม หน้าศาลจริงๆนะ แอดคม ถัดมานะครับบอกว่า จับได้แล้ว ตาได้เงินไม่บอกยาย ถัดมานะครับบอกว่า เล่นแอดคมเข้าแล้ว ว่าแต่ขอถามแอดคมภรรยาดุจริงเหรอ ถัดมานะครับบอกว่า ครอบครัวน้าต่ายน้าแต่เปลี่ยนไป ตอนหมอผีเข้าไป แล้วพาคนห่มเหลืองไปตีผึ้ง แล้วยังบอกตีผึ้งให้แตกรัง แตกจริงด้วย น้าต่ายมาหาป้าแตน บ่อยเข้า ป้าแตนจึงเข้าบ้าน อีกอย่าง เอฟ ซี ใจดี หวังให้แม่ลูกมารักกัน ให้ของป้าแตน ไปให้พ่อแม่ป้าแตน ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook จักรีแบ่งปันรอยยิ้ม ได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพ ทนายสมเกียรตินะครับที่ได้ไปทำภารกิจ ซึ่งข้อความมีดังนี้ครับ จบภารกิจวันนี้ ทนายสมเกียรติครับ เดินทางมาศาลเพื่อสอบคำให้การเพิ่มเติม คดีขอนไม้ของลุงพล แฮชแท็กไม้แม่โสระพี สืบพยานเพื่อสู้กันหาหลักฐานมาอีกครั้งว่าขอนไม้เป็นมายังไงมาจากไหนทนายสมเกียรติเดินทางไปที่จังหวัดพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ต่อครับ คดีสจรแอบอ้างถึงหน่วยงานรัฐเพื่อไปหลอกชาวบ้านมีผู้เสียหายหนึ่งร้อยคนเดินทางไปแจ้งความ สถานีตำรวจพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์เวลา สิบนาฬิกา ทนายสมเกียรติอ้างถึง พลตำรวจเอกท่านหนึ่งซึ่ง ตรวจสอบแล้วไม่เป็นความจริง แอบอ้าง เป็นหน่วยงานรัฐหลอกชาวบ้านเจอกันบุรีรัมย์สถานีตำรวจพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์แฮชแท็กกำลังเดินทาง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะท่านทนายถัดมานะครับบอกว่า ทำความช่วยเหลือ คนเป็นบุญนะทนายถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทนายทุกท่านค่ะถัดมานะครับบอกว่าจักรี ไปดู เพลงของ คุณอาคมมี เอฟ ซี เอาคลิปตอนลากท่อนไม้ มีหลายคลิปเลยถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะถัดมานะครับบอกว่าอีกหนึ่งกำลังใจให้ทนายอีคิว ทนายเก้าบาทผู้อุทิศตนเพื่อช่วยเหลือประชาชนโดยแท้เดินทางปลอดภัยบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุจ้าถัดมานะครับบอกว่าเดินทางปลอดภัยจ้าความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อีฉันชอบเวอร์ชั่นล่าสุดของคุณตำรวจที่แจกจ่ายให้สื่อมวลชนถึงรูปคดีน้องชมพู่คาดการณ์การเกิดเหตุ และแรงจูงใจของผู้ก่อเหตุ จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในเวอร์ชั่นล่าสุดคือการไปปรากฏร่าง อยู่บนภูเหล็กไฟ ซึ่งเดิมทีอ้างว่าเด็กกลัวความสูง ขึ้นบันไดไม่ได้ ย่อมไม่สามารถเดินขึ้น ภูสูงชันได้แต่เวอร์ชั่นล่าสุดนั้นทางตำรวจเล่าไว้ว่า ชมพู่เดินขึ้นไป ถึงจุดเสียชีวิตเองหลังจากที่ ถูกลุงเขยพลั้งมือทำร้ายจนสลบ แล้วเอาไปซ่อนไว้ ลุงไปรับพระกลับมาไม่เห็นหลานเพราะหลานฟื้น แล้วออกเดินจากที่ซ่อนจนหลงป่าไปถึงจุดตาย ดูเหมือนเวอร์ชั่นนี้ตำรวจจะสะดุดชายกางเกงตัวเองล้ม ขมำเพราะไปขัดกับความเชื่อเดิมที่ว่าชมพู่ไม่มีทางขึ้นไปถึงจุดนั้นได้ด้วยตนเอง อ่ะอ่ะ อย่าแย้งนะว่าจริงๆลุงอาจจะตามไปเจอครึ่งทางตอนบ่าย ที่กลับจากรับส่งพระ แล้วเลยแบกไปทิ้งไว้ให้อดตาย เพราะเวอร์ชั่นนี้ต้องใช้ความบังเอิญเยอะไปนิด ตรงที่ว่า หนึ่ง เขาหากันทั้งหมู่บ้านไม่มีใครเจอ ชมพู่กำลังหลงป่า แต่ชัยพลคนเดียวดันฟลุกหาเจอ แล้วอุ้มพาไปทิ้งไว้อย่างเงียบเชียบ สอง เด็กไม่ได้ตายวันแรก แต่สองหรือสาม ถ้าเด็ก อยู่ชั้นบน ตั้งแต่วันแรกจะต้องมีร่องรอยการอยู่บนนั้นมากกว่าที่เป็นอยู่ อย่างน้อยๆก็ชี้ให้เห็นว่าความเชื่อของแม่และตำรวจจะถูกหักล้างด้วยตัวผู้เชื่อเองที่ปรับเปลี่ยนความเชื่อเพื่อให้เรื่องเล่าสอดรับ กับผลชันสูตร ตอนนี้พวกเขา ต้องยอมเชื่อแล้วว่าบางทีชมพู่อาจจะเดินขึ้นไปเอง ยังมีความเป็นไปได้ คุณล่ะเชื่อแบบตำรวจไหม ถ้าไม่เชื่อก็ลองถาม ปลาส้มดูสิว่าชมพู่ขึ้นไปเองได้ไหม ลำดับต่อไป อาจจะยอมเชื่อว่าชมพู่สามารถถอดเสื้อผ้าเองได้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายตั้ม ที่ชื่อเพจว่าสิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความดังนี้ครับ มีลูกเพจคนไหนบ้านอยู่แถวกิ่งแก้วไหมครับ ดูแลตัวเองกันด้วย ยิ่งถ้าบ้านอยู่ใกล้โรงงานรัศมีไม่เกิน ห้า กิโลเมตร อพยพลี้ภัยก่อนเลยนะครับ ยังมีความเสี่ยงกับถังสารเคมีขนาด สองหมื่น ลิตร อันตรายมากๆ เป็นห่วงทุกคนครับ ในภาพผมแคปมาจากข่าว ขณะที่เฮลิคอปเตอร์พยายามสกัดเพลิง ด้วยสารเคมี ตอนนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังลุยเข้าโรงงานเพื่อดับไฟในโรงงาน ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เหล่าผู้กล้ากันด้วยนะครับ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่ากลิ่นควันกระจายทั่วแล้วค่ะ ตึกสูงๆจะกลิ่นแรงมากค่ะ ขอให้ทุกๆคนแถวนั้นปลอดภัยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าขอให้คุณพระคุ้มครองให้ทุกท่านปลอดภัยด้วยนะครับ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ถัดมานะครับบอกว่า ขอให้ปลอดภัยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้พระคุ้มครอง ปลอดภัยทุกท่านค่ะถัดมานะครับบอกว่าขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนทุกฝ่ายดูแลตัวเองให้ปลอดภัยมาก ด้วยความห่วงใยถัดมานะครับบอกว่าขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนนะคะถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆจ้าถัดมานะครับบอกว่าย้ายไปไกลๆไปก่อนครับสารเคมี ในอากาศอันตรายมากๆครับถัดมานะครับบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนถัดมานะครับบอกว่า ขอให้ชุดดับเพลิงปลอดภัยทุกๆท่าน ด้วยเทินขอให้พระเจ้าคุ้มครองด้วยค่ะถัดมานะครับบอกว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยขอให้เหตุการณ์สงบโดยเร็วถัดมานะครับบอกว่า น่าจะไปไหมที่บ้านท่านประธานถัดมานะครับบอกว่า เยี่ยมมากค่ะรักท่านทนายตั้มค่ะถัดมานะครับบอกว่าขอคุณพระคุ้มครองทุกๆคนให้แคล้วคลาดปลอดภัยอย่าให้มีอะไรที่ร้ายแรงและสูญเสียมากไปกว่านี้เลยค่ะ